องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่พุทธมณฑลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากทั้งสองสถาบันรวม สามพันแปดร้อยหกสิบห้า คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นสถาบันการศึกษาที่เชี่ยวชาญด้านวิชาชีพและด้านเทคโนโลยีมุ่งพัฒนาความรู้ให้ผู้เรียนนำไปปฏิบัติได้จริงพร้อมนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในห้องเรียนให้ก้าวทันการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรู้ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีสร้างสรรค์นวัตกรรมการประกอบการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภายใต้ความคิดสร้างสรรค์สู่สังคมประกอบการยุคดิจิทัล องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานพร้อมติดตามงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะเดินทางไปโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานและเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ขานแม่วางส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชันป่ามีความอุดมสมบูรณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงอาทิด้านแหล่งน้ำการเกษตรการอนุรักษ์ป่าไม้การปลูกมะแขวนให้เป็นพืชเศรษฐกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันราษฎรในโครงการและคนในชุมชนมีจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืนชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ มีอาชีพมั่นคงจากการปลูกข้าวข้าวโพดกาแฟอาราบิก้าชาเมี่ยงและมะแขวนรวมถึงการท่องเที่ยวในชุมชน ช่วงบ่ายไปวัดหลวงขุนวินตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางตั้งอยู่กลางป่ามีอาคารไม้และเจดีย์บรรจุพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุโบสถมีพระพุทธรูปแกะสลักไม้ปัจจุบันหลวงพ่อจรัญทักขยาโนเป็นเจ้าอาวาส จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
มาดูเหตุคลัสเตอร์การเสียชีวิต